ผีที่รัก Special Content Euro สองพันยี่สิบสี่ เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ไปกันที่คู่ที่ สอง นะครับ เยอรมันพบกับเดนมาร์ก ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับเชียร์กันได้เลยครับ เยอรมันเจ้าภาพนะครับ ก็เข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ผมกลุ่ม เอ นั่นเองนะครับ จากตอนแรกนี่เกือบแล้วนะครับ ที่จะเข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ แต่สุดท้ายนิคลัสฟูคุกนะครับยีอาตามตีเสมอให้กับเยอรมันได้ในเกมที่เจอกับสวิตเกมนัดสุดท้ายของกลุ่มนั่นเองนะครับ ก็เลยเข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กนั้นเข้ารอบมาเป็นอันดับที่สองในกลุ่ม บี อาร์ กลุ่ม C นะครับผมกลุ่มเดียวกันกับอังกฤษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ คู่นี้นะครับจะให้ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรครับโอ้ก็ต้องบอกว่าอย่างทางด้านของเยอรมันเนี่ยเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นถึงเจ้าภาพนั่นเองนะครับ เกมเริ่มครับ ทางฝั่งของเดนมาร์กได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มก่อนครับ อยู่ในชุดสีแดงบุกจากขวาไปซ้าย บอลเริ่มมาก็เป็นเดนมาร์กครับอ้าวแล้วเสียบอลให้ทางฝั่งเยอรมัน มาที่ มูเซียล่าให้กับคิมมิช คิมมิช ต่อส้นมาที่มูเซียล่า มูเซียล่าแหมมีการสับขาหลอกครับ มูเซียล่าอีกครั้งมูเซียล่าแล้วโอ้ไปไม่ได้ครับ และจะได้สวนกลับครับทางฝั่ง เดนมาร์กแล้วแหมไม่ผ่านเกมรับครับ คุณตัวกันมาที่ฮาวเวส มีเพื่อนด้านซ้ายครับแต่ยังไม่จ่ายฮาวเวส คืนหลังกลับมา โคส ให้กับ โคสอีกครั้งหนึ่งโทนี่โคสมาที่มิเชลสตัดแล้วโอ้ล้ำหน้าครับ ฝั่งของมิเชลสตัดครับลูกนี้ เหลื่อมไป ครึ่งตัวครับ ลูกจ่ายของโทนี่โคสครับ เดนมาร์กครับเปิดเกมมา อืมโหแล้วบอลเลยไปไกลเลยครับมูเซล่ามาเก็บบอลได้ ลูดิเกอร์ มาที่อันดิช อันดิชอีกครั้ง เล่นกับมูเซล่า มูเซล่าครับพยายามเอาบอลไปเองแต่ ไม่ผ่านครับมาที่โทนี่โคสด้านซ้ายมีเพื่อนรออยู่ เวียส เวียสเวียสกระชากมาเวียสทำไงเวียสเวียสเข้ากรอบเขตโทษมาคืนหลังให้โคสโคสมาที่มิเชลสตัด มิเชลสตัดมาที่โคสแล้วแทงให้เวียสลูกนี้แล้วแม่ ล้ำหน้าไปครับทาง ฝั่งเยอรมันครับ คนล้ำหน้าเป็นฟอร์เรนเวสครับโอ้ล้ำเป็นแค่ไหล ช่วงไหลเท่านั้นครับ บุกสองครั้งยังไม่ได้จบนะครับ แต่ก็ล้ำหน้าไปสองครั้งครับ แอนเดอร์เซนเปิดบอลขึ้นหน้ามาโอ้แล้วโดน ฝั่งเยอรมันเก็บเรียบครับ มิเทลสตัด เทลสตัดครับ ให้กับโคสเล่นกับกุนโดกัน มาที่มิเทลสตัด มิเทลสตัด ทำยังไง ยังหมุนไปหมุนมาอยู่ครับโอ้แล้วไม่จ่ายครับไม่คลายบอลออกครับมูเซล่า มูเซล่าแหม่โดนทางฝั่งเดนมาร์กแย่งไปครับฮอยลุนแทงไปให้กับวิน วินดวลกับลูดิเกอร์แล้วผ่านได้ด้วยครับโอ้โหมาแล้วครับแล้วแม่จ่ายไม่ดีครับทางด้านของ โยนัสวินครับ จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มาต่อครับทางฝั่ง กุนโดกัน จะได้จบสักครั้งไหมแม่แต่ไม่เข้าเข้าซ้ายแล้วแต่บอลมันไม่เชื่องเท้าครับ โอกาสบุกครับฮอยลุนฮอยลุน เล่นกับ พี่ ชายเขาครับอีริกเซนเมื่อสักครู่นี้ครับได้เปิดมาแล้ว บอลไปถึงนอยเออร์ครับ ไม่มีอะไรครับ แล้วเอ้าแล้วเสียบอลไปเองครับลูดิเกอร์โดนวินไปแย่งแล้วได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหลาสมุทฮอยลุน โอ้เกือบจะ ยิงประตูขึ้นนำครับให้กับ ทัพโคนมครับทางฝั่งของลาสมุทฮอยลุนกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหแต่ยังไม่ผ่านมือของมานูเอลนอยเออร์ครับ อีริกเซนจะเป็นคนเตะมุมครับเปิดมาลูกนี้แล้วแน่ได้โมงครับแต่บอลไม่ดีเท่าไหร่ครับ นอยเออร์ก็รับบอลได้แล้วเปิดบอลสวนกลับมาทันที อยู่ที่เวียสเวียสเล่นกับคุโตการคุโตการให้กับโครสโครส คืนหลังมามิเทลสตัด มาที่กลางสนามอันดิชให้กับมูเซล่าอย่างรวดเร็วด้านขวามีคิมมิช คิมมิช เล่นกับฮาเวสฮาเวสจะกระชากไปเองฮาเวสแต่ไม่ผ่านเกมรับของเดนมาร์กครับบ้ากระชากมาเองเลยครับ ให้กับวินวินแทงลูกนี้แหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ฮอยลุนจะไปเอาบอลได้ เปิดมาลูกนี้โจนาธานทาครับโมงออกไป มูเซียล่า มีเพื่อนวิ่งไปทางขวาแต่ไม่จ่ายครับจามามูเซียล่าให้กับกุนโดกันกุนโดกันแทงให้กับฮาเวสฮาเวสแหม จะให้คิมมิชแต่คิมมิชอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า มาที่คิมมิช อีกสิบนาทีครับในครึ่งเวลาแรกยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ฮาเวส ฮาเวสให้กับกุนโดกันเล่นกับมูเซียล่า ขึ้นมาที่ฮาเวสอีกครั้งหนึ่งด้านขวามีคิมมิชรออยู่ส่งให้หลังอันดิช อันดิชมาที่กุนโดกันโทนี่โคสโคสให้กับเวส เวสมาที่โคส โคสทำไง อันดิชอีกครั้ง ฮาเวส ฮาเวสแทงลูกนี้โอ้โหจะให้กับมูเซียล่าแต่ บาไปแย่งบอลได้ครับ แล้วโอ้โห pressing สูงเลยครับทางฝั่งของเยอรมัน เมเล่ เมเล่ เล่นกับฮอยลุนฮอยลุนจะกระชากไปเองมีทาบังอยู่ครับแล้วจ่ายบอลดีครับมาที่อีริกเซนอีริกเซน อีริกเซนดวลกับมิเทลสตัดคืนหลังแม่คืนหลังไม่ดีครับคริสเตียนอีริกเซน กุนโดกัน กุนโดกันมาให้กับฮาเวสมาที่มูเซียล่ามูเซียล่าแหมมูเซียล่าครับจะจ่ายเข้ากลางแต่ไม่ดีแล้วได้สวนกลับครับ เดนมาร์กบอลอยู่ที่อีริกเซนเอาอีริกเซนได้หลุดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหคริสเตียนอีริกเซนครับหลุดลูกนี้ยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไปครับ โอ้พลิกกลายเป็นว่าเดนมาร์กนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากคริสเตียนอีริกเซนครับดูอีกทีนะครับนี่ครับจ่ายแล้วโอ้โห บอลทะลุไปถึงคริสเตียนอีริกเซนครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้ครับคมๆเลยครับโอ้โห การจ่ายของโยนัสวินนะครับโอ้จ่าย killer pass ไปให้กับอีริกเซนครับ โอ้ห้องเครื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวเก่าของ เดนมาร์กครับพี่ใหญ่ของทีม ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกทันทีครับโอ้ยิงในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกครับโอ้งานงอกแล้วครับ ทางฝั่งของเจ้าภาพเดนมาร์กครับ ไปขออภัยครับเยอรมันครับ จบครึ่งแรกครับเยอรมันศูนย์เดนมาร์กหนึ่งครับ มาดู stat ในช่วงครึ่งเวลาแรกกันเล็กน้อยนะครับผมเรื่องของการครอบครองบอลเนี่ยเป็นฝั่งเยอรมันนะครับที่เหนือกว่ามากมายเลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทว่าจังหวะจบสกอร์นั้นเยอรมันไม่สามารถหาโอกาสยิงได้เลยนะครับเป็นทางฝั่งเดนมาร์กที่ทำได้ดีกว่านะครับมีโอกาสยิงสามครั้งแล้วก็ได้มาหนึ่งประตูนะครับเรื่องของการ passing ball นะครับก็เป็นเยอรมันที่เหนือกว่าเยอะเลยนะครับหลายประมาณเกือบสามท่วงอ่าเกือบสามเท่าตัวเลยครับแปดสิบครั้งต่อสามสิบสี่ครั้งนะครับแต่เรื่องของเกมรับนั้นทางฝั่ง เดนมาร์กดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ เยอรมันบุกจากขวาไปซ้ายครับ ตอนนี้ต้องเร่งเครื่องแล้วครับทีมของ ยูเลียนนาวเกลมันครับ ระดับเจ้าภาพนี้จะต้องเล่นให้เหนือกว่าชาวบ้านเขาครับแล้วโอ้แทงมาให้กับมูเซียล่าครับมูเซียล่าแหมแล้วก็โดนทางด้านของบาร์ครับ สกิดบอลออกไปเป็นลูกเตะมุมของเยอรมันครับ โทนี่โครสครับให้สัญญาณ ว่าเปิดโมงครับน่าจะไปที่ กลางกรอบเขตโทษครับ เปิดมาลูกนี้แล้วได้โมงครับแม่ทางด้านของลูดิเกอร์ครับโมงแต่ไกลเกินไปไม่คณามือทางด้านชไมเคิลครับ แคสเปอร์นะครับไม่ใช่ปีเตอร์ เมเล่ มาที่เวสเตอร์การ์ดคริสเตนเซนคริสเตนเซนครับให้กับบาบาจ่ายโอ้เราวิ่งจะแหมจะไม่ถึงครับวิ่งเองไปเองไม่ถึงครับ เยอรมันพยายามที่จะ เร่งเกมรุกครับแต่ยังเสียบอลมาให้กับเดนมาร์กได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหคริสเตียนอีริกเซนครับได้จบอีกครั้งครับแต่ยังไม่ผ่านมือมานูเอลนอยเออร์ครับ โอ้นอยเออร์จังหวะนี้เซฟได้ครับโอ้โหนี่ครับ นอยเออร์นี้เหนียวจริงๆครับ เป็นเตะมุมของ เดนมาร์กครับโดยคริสเตียนอีริกเซน อีริกเซนครับ เปิดลูกนี้มาแล้วชกออกไปครับนอยเออร์ มาตามเอาบอลได้ครับอีริกเซนแล้วไปสวยด้วยครับจ่ายให้เวสการ์ดเวสการ์ดยิงเองลูกนี้ บอลก็ออกไปครับไม่มีอะไรลูกยิงด้วยขวาของยานิกเวสการ์ดครับ นี่ครับเข้าขวาแล้วยิงก็ ห่างไกลครับ ไม่ได้มีความอันตรายอะไรครับสำหรับ การยิงครั้งนี้ครับ ผ่านไปสิบนาทีในช่วงครึ่งแรกครับก็ ยังตามหลังอยู่ครับทางฝั่งเยอรมัน ต้องเร่งเกมนะครับเดี๋ยวดูการแก้เกมของ อยู่เล่นเกมมันจะเป็นอย่างไรครับโทนี่โคสให้กับมูเซล่าเหมือนมูเซล่าจะมาเล่นฝั่งซ้ายนะครับ มิเทลสตัด หาบอลมาเปิดลูกนี้มาฮาแวร์ตแล้วยิงโอ้โห ติดเซฟของแคสเปอร์ชไมเคิลครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับแล้ว เดนมาร์กจะบุกสวนไม่ได้ฮาแวสอีกครั้ง ฮาแวสให้กับโค้ชโค้ชยิงด้วยขวาลูกนี้ติดบล็อก โอ้โหเริ่มเปิดเกมมากขึ้นครับ ฮอยเบียก ฮอยเบียกให้กับฮอยลุนฮอยลุนแหมโดน ทาแย่งบอลไปง่ายๆเลยครับ ในเกมก็ยังยิงประตูไม่ได้นะครับของจริงก็ยังเล่นไม่ออกนะครับสำหรับทางด้านฮอยลุนครับบอลอยู่ที่ฮาวเวสฮาวเวส ฮาวเวสทำไงฮาวเวสพลิกบอลกลับมาให้คิมมิช คิมมิชเล่นกับฮาวเวสฮาวเวสมาที่กุโดกันกุโดกันมาที่เวสเวสเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ยังโตตรงตัวทางด้านแคปเปอร์ชไมเคิลครับ ยัง หาประตูตีเสมอไม่ได้ครับ ทางฝั่งเยอรมันตอนนี้ต้องเร่งเกมสุดๆครับ เจ้าภาพตกรอบก่อนนี้ก่อยเลยครับงานกร่อยนะครับ เดี๋ยวจะอดกินเบียร์กันนะครับ มิเชลสตัดเปิดมาให้มูเซล่า มูเซียล่า มูเซียล่าครับพาบอลเข้ากรอบเขตโทษแต่โอ้อ้าวแล้ว โอ้โห ผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกจุดโทษแล้ว อันเดียคริสเตนเซนโดนใบเหลืองด้วยครับ ไปสกัดขาของจามาลมูเซียล่าครับ โอ้เป็นลูกจุดโทษครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับสกิดโอ้นิดเดียวกระเด็นไปไกลเลยครับ แล้ว เยอรมันเปลี่ยนตัวนะครับปาสกาลกอสนะครับ ปาสกาลโกสนะครับปาสกาลโกสนะครับ ลงมาแทนที่ของมิเชลสตัดครับ แล้วฮาแวสครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โห วิ่งเข้าไปดีใจในตะข่ายเลยครับคายฮาแวสครับโอ้โหตามตีเสมอได้สำเร็จครับทางฝั่งเจ้าภาพครับ โอ้โห ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับยิงไปทางฝั่งซ้ายครับ แคสเปอร์ชไมเคิลนี่ไม่ตัดสินใจกระโดด ไปก่อนนะครับ แต่ฮาแวสก็ยิงได้ดีครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ เยอรมัน แล้วโอ้โหเสียบลูกนี้ ไม่โดนทำฟาวล์ครับ แล้วอ้าวโอ้โห แล้วมาได้ยังไงครับเดนมาร์กลาสมุดฮอยลุนโมงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำให้เดนมาร์กครับ โอ้โหเป็นฟรีคิกยาวๆครับ เหมือน เกมรับเยอรมันยังเซตไม่เสร็จหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับเปิดไกลๆแล้วฮอยลุนครับโมงโอ้โหบอล เลยข้ามหัว ข้ามตัวของนอยเออร์ครับนี่ครับโอ้โห ลาสมุดฮอยลุนครับโมงลูกนี้สวยเหลือเกินครับ กองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้ เยอรมันตีเสมอแป๊บเดียวครับแต่เดนมาร์กนำอีกครั้งครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับ โอ้ตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบห้านาที งานช้างของเยอรมันแล้วครับ โอ้โห แล้วการแก้เกมของนาเกลมันก็ยังงงๆอยู่ครับ เวส มาที่กุนโดกันกุนโดกันกระชากบอลมากุนโดกันคืนหลังมาที่เวสเวสเปิดมาลูกนี้โมงสกัดออกไปได้ฮอยลุนฮอยลุนมีเพื่อนวิ่งแล้วครับเมเล่ไปแล้วครับไปกับฮอยเบียก โอมาแล้วครับเกมรุกของเดนมาร์กอีเซนอีลิกเซนทำไงเดี๋ยวเดียวแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นไปได้ครับทีมชาติเดนมาร์กขึ้นนำเดนทางด้านเยอรมันไปสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้เป็นไปได้ จังหวะโต้กลับลูกนี้ของคริสเตียนอีลิกเซนครับ โอ้โหแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ผ่านมือของนอยเออร์ไปได้เลย โอ้โหทะลุหลังลายเกมรับของเยอรมันครับคริสเตียนอีลิกเซนครับ ยิงประตูที่สองของตัวเองและเป็นประตูที่สามให้กับ เดนมาร์กครับ สามประตูจากสองนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหอันนี้ยิ่งงานหยาบของเยอรมันเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ นาเกลมันน่าจะเครียดแล้วครับแต่ก็ยังไม่มีการขยับตัวสำรองเพิ่มเติมนะครับ มูเซล่า มูเซล่าให้กับ โกส โกสยิงโอ้เปิดเองเลยนะครับ แล้วมีใบเหลืองย้อนหลังลาสมุทฮอยลุนครับมีจังหวะน่าจะไปทำฟาวล์ผู้เล่นเยอรมันจังหวะก่อนหน้าครับ
Auswechslung bei Deutschland.
นี่ครับเข้า
Nicht mehr auf dem Platz.
สกัดใส่
Die Nummer dreiundzwanzig, Robert Andrich.
ปาสกาโกสครับ แล้ว อันดิชออกนะครับแล้วส่ง
Die Nummer fünfzehn,
ชอตเทเบกลงมาครับถือว่าเป็นการแก้เกมแปลกๆเหมือนกันครับส่งตัวรับลงมาสองคน โค้ชเปิดมาแล้วโมงเคลียร์ออกไป เวสให้กับโค้ชโค้ชจ่ายเข้ากลางกุนโดกันเหลือประมาณห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เยอรมันต้องเร่งเกมแล้วช็อตเทเบก ช็อตเทเบกแล้วได้ยิงลูกนี้ครับโอ้ฟอร์เรนเวสครับแต่ยังไม่เอาขออภัยครับเป็นปาสกาโกสครับ แต่ไม่ ผ่านมือ แคสเปอร์ชไมเคิลครับ นี่ครับ ทุบบอลทิ้งออกไปครับ แคสเปอร์ ชไมเคิล
Auswechslung bei Deutschland. Nicht mehr im Spiel.
นอยเออร์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้ว
Die Nummer einundzwanzig,
กุนโดกันถูกถอดออกครับ และส่งโทมัสมุลเลอร์ลงมาครับ
Neu auf dem Feld
แต่ไม่ส่งนิคลาสฟูคุกนะฮะ
die Nummer dreizehn,
เอ อเป็นการแก้เกมแปลกๆเหมือนกันครับทางฝั่ง
Thomas Müller.
เอ ไอ ของเยอรมันครับ นอยเออร์ขึ้นมาแล้วครับโค้ชเปิดมาแล้วดิฟโหม่งลูกนี้ครับแม่บอลออกไป นิโก้ช็อตเทเบกครับ ยังหาประตูตีตื้นไม่ได้ครับโอ้แล้ว เกมกำลังจะ ครบเก้าสิบนาทีในอีกสองนาทีข้างหน้า เดนมาร์กนำเฉยเลยนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อมึงครับฟุตบอลนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เจ้าภาพก็เจ้าภาพบอกครับ โคนมบอกว่า ไม่กินเบียร์ <laughs> นะครับ โอ้แล้วแทงสวยด้วยครับบาบาให้กับอีริเซนอีริเซนมาที่โฮเซนโฮเซนจะยิงลูกนี้ติดทางด้าน คาครับ โกส ปาสกาลโกส โกสมาที่คิมมิชเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ มุลเลอร์ มุลเลอร์ลงมาเป็นตัวสำรองครับ มุลเลอร์ยังไม่ถ่ายบอลมาที่ฮาวเวสแทงมาจะให้กับ เวียสครับแต่ไม่ถึง แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน โอ้ปรากฏว่าคู่นี้พลิกล็อกเฉยเลย เดนมาร์กครับเอาชนะเจ้าภาพเยอรมันไปสามประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับนี่ครับได้สองประตูจากคนนี้ครับคริสเตียนอีริกเซน มีโอกาสยิงสามครั้งได้สองประตูครับส่วนอีกประตูเป็นของลาสมุทฮอยลุนครับโอ้เดนมาร์กครับเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับจบเกมครับเยอรมันหนึ่งเดนมาร์กสามครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเกมคู่ที่ สอง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับผมก็มี สอง คู่ด้วยกัน ผลการแข่งขันนั้นจะเป็นดังที่ เอ ไอ ของ EAFC ยี่สิบสี่ เนี่ยเขาทำนายไว้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็ไปรอลุ้นกันครับ